คาถากันโรคภัยไข้เจ็บก่อนสวดทุกครั้งตั้งนโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตั ah สสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะสก,กตวาพุทธรัตนังโอสถทังอุตมังวรังหิตังเท е วะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสตินานตสันตุปัทถวาสะเพทุกขา อุปสเมนตุมีสก,กัตตวาธรรมารตนังโอสัถังอุตมังวรังปะริลาหูปะสะมนังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัฏฐาสัสเพภะยาวูปสเมนตุมีสก,กัตตวาสังฆรรตะนังโอสัถัง อุตมังวะรังอาหุเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเชนะโสธินานณสันตุปัตวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเม <N> การสวดมนต์ก็จะเป็นการเาจริญสติแล้วก็เจริญภาวนาของเราเท่านั้นเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขึ้นอยู่กับ ร่างกายแล้วก็บุบบุบุบบกรรมแล้วก็บุญของแต่ละคนนั่นเองก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละคนด้วยนะครับขอย้ำว่าการสวดมนต์ก็เป็นการที่จะช่วยบรรเทาจิตใจเราเท่านั้นเอง